วงในเฉลยแล้ว คู่รักดาราที่เข้าข่ายเป็นคู่รักมาดเท่กด unfollow ไอ จี ทำหลายคนแห่สงสัยเลิกกันแล้วหรือ จากกรณีที่เพจ Facebook เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความกระตุกต่อมเผือกเปิดประเด็นถึงคู่รักดาราส่อแววเลิกกัน โดยระบุว่าคู่รักมาดเท่เขา unfollow กันอีกคู่ละนะเนี่ยเนี่ยจะมีคู่เลิกเงียบกันอีกละหราทำเอาขาเมาแห่คอมเมนต์เดากันรัวๆว่าเป็นคู่รักคู่ไหนกันนะ ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการข่าวบันเทิงช่อง แปด ได้ออกมาคลายข้อสงสัยให้เหล่าขาเมาช่วยตัดตัวเลือกคู่รักที่หลายคนคาดเดาไปต่างๆนานาเหลือเพียงคู่เดียวที่เข้าข่าย โดยระบุว่าเราไปตามสืบมาว่าคู่ที่ unfollow กันเป็นใคร อยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าเชียร์ที่คำพรก็เข้าข่ายคำว่าเท่พอไปสองก็พบว่าเชียร์ unfollow ฝ่ายชายไปแล้วส่วนฝ่ายชายบิ๊กยังคง follow ฝ่ายหญิงมีคนสังเกตว่าคู่นี้ไม่มุ้งมิ้งกันมาสักพักแล้ว รูปคู่ที่ลงล่าสุดคือเดือนมีนาคม ซึ่งเขาไปออกรายการด้วยกันพูดถึงเรื่องความรักว่าคบกันมาสี่ปี วาง plan จะแต่งในปีสองปีนี้ถามว่าเลิกไหมเรายังไม่ฟันธงแต่ที่ unfollow คือคู่นี้แหละ คงต้องรอดูว่าที่ unfollow นั้นเพราะอะไร หรือเพียงแค่มือลั่นเท่านั้น ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรนั้นจะใช่คู่ของเชียร์บิ๊กนี้หรือไม่ คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่กันอีกที ขอบคุณข่าวบันเทิงช่องแปด เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดวี